กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสฤษดิ์พงษ์
ตามด้วยท่านชวลิตนะครับ
เกี่ยวข้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยครับ สืบเนื่องจาก วาระด่วนอันนี้นะครับผมขอ ผมขออภิปรายแสดงความคิดเห็นในประเด็นกรณีการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญในประเทศไทยเนี่ยครับ การแก้ไข การที่จะร่างรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งนั้นเนี่ยครับ นอกเหนือจะยากแล้วนะครับยังลงทุนสูงด้วย และก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ยี่สิบฉบับ ของรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย ข้อสังเกตมีอยู่ว่า รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ย ส่วนใหญ่จะอายุยืน สำหรับรัฐธรรมนูญถาวรเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงจะอายุสั้น นะครับมันก็ต้องดูว่าในเรื่องของการมีรัฐธรรมนูญแล้ว แล้วก็จะมีการยึดอำนาจในการปฏิวัติเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่นั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็คือเครื่องมือการปกครองประเทศ เราจะเห็นได้ว่าประเทศใดก็ตามนะครับถ้ามีรัฐธรรมนูญ แล้วเราก็จะดูว่าประเทศนั้นเนี่ย ถ้าจะพัฒนา ในสิ่งที่น่าจะลงทุนในด้านเศรษฐกิจหรือดูในเรื่องของการเมืองเนี่ยอันดับแรกก็ต้องดูรัฐธรรมนูญก่อน ว่ารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยประเทศนั้นๆเนี่ยเปิดโอกาส ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีสิทธิเสรีภาพมีระบอบประชาธิปไตยในวงกว้างหรือวงแคบแค่ไหน เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ย จะถูกซ่อนเอาไว้ ในเรื่องของยุทธวิธี ในเรื่องของการปกครอง สืบเนื่องจากมีรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันก็เลยให้มีองค์กรขึ้นมาเช่นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ และก็แถมด้วยองค์กรอิสระด้วย เราจะเห็นได้ว่าฝ่ายนิติบัญญัตินั้นประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา สององค์กรนี้นะครับถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมมีความเห็นว่า ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยอย่างเช่นกรณีมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับในเรื่องกรอบอำนาจหน้าที่ที่ จำกัดสิทธิในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเข้าไปดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการในพื้นที่นะครับค่อนข้างที่จะแทบไม่มีอำนาจทำเลย วันนี้กรอบอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนแตกต่างจากในอดีตมาก แทบจะทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็จะต้องดูเรื่องนี้ด้วย สำหรับในส่วนของวุฒิสมาชิกนั้นนะครับจะไปแก้ในเรื่องของที่มาสวอะไรต่างๆผมคิดว่าในส่วนฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเนี่ยก็อยู่ในใจอยู่แล้ว และข้อเป็นห่วงอีกข้อหนึ่งนั้นในเรื่องของการทำประชามติไม่ว่าจะมีสสรก็ตามนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ครับจะต้องดูว่าที่มาของการประชามตินั้นเนี่ยมีความโปร่งใสแค่ไหนเพียงใด อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การบริหารประเทศในวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดใน รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับหมวดที่สิบสี่ว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยครับ เราจะเห็นได้เลยว่า ในส่วนของการกระจายอำนาจเนี่ยว่าด้วยเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราดูรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตราสองสี่เก้าจนถึงมาตราสองห้าสี่ หกมาตรา เขียนกรอบอำนาจจำกัดในเรื่องของการกระจายอำนาจและท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปออกกฎหมายพระราชบัญญัติในกรอบอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลอบต เมืองพัทยากทมอันนี้เป็นรูปแบบการปกครองรูปแบบพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจในเรื่องของการกระจายอำนาจ และก็ต้องการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในส่วนของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย เนื่องจากว่ามันจะมีส่งผล ให้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับมีหน่วยการปกป้องรัฐธรรมนูญก็เป็นการเรื่องล้มรัฐธรรมนูญได้ยากขึ้น ประเด็นต่อมาครับผมคิดว่ารัฐธรรมนูญไทยนั้นเนี่ยเราเขียนกันมามันอาจจะเป็นเป็นเป็นแบบรัฐธรรมนูญโหล นะครับออกง่ายนะครับล้มเสร็จก็เขียนใหม่ จึงไม่ค่อยมีความสำคัญในเรื่องของวันรัฐธรรมนูญ ในต่างประเทศนะครับเขาเชิญรัฐธรรมนูญในวันรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีขบวนแห่ นะครับผมไม่แน่ใจว่า ในวันรัฐธรรมนูญประเทศไทยนั้นเนี่ยเราเชิญผ่านรัฐธรรมนูญมาแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเราสักการะในส่วนของความสำคัญของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเราจะมีศักดิ์ศรีและก็ให้ความสำคัญกับเนื้อหาสาระในส่วนของรัฐธรรมนูญซึ่งมีที่มาของพี่น้องประชาชนในภาพรวมทั้งประเทศได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในการแก้ไข ในประเด็นในเรื่องของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยผมมีความเห็นด้วยนะครับและก็ขอฝากประเด็นสำคัญตามที่ผมได้กราบเรียนท่านประธาน มานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ